ใน2วันนี้มีเรื่องราวที่มาแชร์กันก็จะเป็นเรื่องดีไซน์กับแบรนด์นะครับดีไซน์ branding marketing น้ำหนักวันแรกจะเป็นได้น้ำหนักของการสร้างแบรนด์ก่อน แบรนด์คืออะไร ทำยังไงให้แบรนด์มันมีเขาเรียกจุดโดดเด่นเนาะแบรนด์ที่แตกต่างโดดเด่นดีกว่าและโดนใจลูกค้าอย่างไรได้บ้างเพราะแบรนด์ที่มีเขาเรียกเอกลักษณ์ที่ดีอัตลักษณ์ที่ดีเนี่ยครับแล้วมันจะสร้างเขาเรียกจุดครองใจให้กับลูกค้าดังนั้นเนี่ยแบรนด์เนี่ยเป็นตัวตนนะครับที่ต้องทำให้ลูกค้ารู้จักและจดจำ และความสำเร็จของแบรนด์จะต้องทำให้เชื่อมั่นและตัดสินใจซื้อดังนั้นในกระบวนการทำแบรนด์เนี่ยจึงต้องการความสำเร็จครบทั้งมิตินะครับและแบรนด์ที่ดีคือแบรนด์ที่ลูกค้ารักและอยากเป็นสาวกดังนั้นในกระบวนการสร้างแบรนด์ก็เป็นเรื่องกระดุมเม็ดแรกที่ต้องมีตัวตนมีความชัดเจนแล้วก็มีความโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งน่าสนใจแล้วก็สำคัญที่สุดคือแบรนด์ต้องยั่งยืนนะครับดังนั้นในกระบวนการทำแบรนด์เนี่ยมันมีมิติเยอะมากเลย สำหรับใน session อีกวันหนึ่งในวันที่2เนี่ยน้ำหนักจะถ่ายไปเรื่อง Marketing and Design นะครับเพราะว่าการตลาดก็เป็นหัวใจหนึ่งของความสำเร็จเพราะตลาดเป็นการแข่งขันสมบูรณ์ดังนั้นในการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะอยู่จุดไหนคู่แข่งเราเป็นใครลูกค้าเราเป็นใครและจุดไหนที่จะเป็นจุดครองใจเพื่อจะทำงานให้เชื่อมโยงกับแบรนด์นะครับเพราะมันการตลาดก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบมีคำว่ากลยุทธ์ ที่เขาเรียกยุทธวิธีที่ต่อสู้หรือการครอบครองตลาดที่ต้องประสบความสำเร็จ และปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ก็ต้องมีเขาเรียกความโดดเด่นและแตกต่างก็จะมีแตะอยู่นิดนึงเรื่องการออกแบบของแบรนด์เรื่องการดีไซน์บรรจุภัณฑ์ภาพลักษณ์ character ที่ทำให้คนเนี่ยเราได้มีตัวตนของตัวเองเป็นจุดจดจำที่ชัดๆที่สุดนะครับที่เป็นไปได้ เรื่องความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเป็นหัวใจหลักเนาะและ Deep Tech นี่ถือว่าเป็นจุดที่ลอกเลียนไม่ได้หรือลอกเลียนได้ยากเป็นจุดแข็งของธุรกิจดังนั้นในกระบวนการทำ brand and design หรือ marketing เนี่ยตัว core มันจริงๆคือแก่นแท้ก็คือตัว Deep Tech ซึ่ง Deep Tech เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ต้องเอามาเล่าเอามาใช้ให้เป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพนะครับแล้วทำไงให้ Deep Tech มันดูเข้าใจได้ง่ายก็ถึงได้ง่ายเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็มีคุณค่าที่โดดเด่นเพียงพอกับตลาด แน่นอนครับเราก็มีคณาจารย์มีเขาเรียกมีผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยมาทำให้เราหัวถึง นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้สำคัญด้วยเรื่องการเรียนก็ทำให้หัวถึงด้วยเนาะอันที่สองมือถึงผู้การต้องพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพและขีดความสามารถทางการแข่งขันได้จริงเนาะเพราะเราจะต้องเติบโตสู่ตลาดโลกสำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ครับใจต้องถึงแล้ววันนี้ผู้การเราก็เราพบว่าผู้การเนี่ยใจเราถึงนะตอนนี้เรากำลังต่อยอดให้หัวถึงมือถึงเพื่อครบองค์ประกอบแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันพร้อมที่จะไปแข่งขันและเติบโตได้จริงในโลกปัจจุบันครับ
โดยที่อาจารย์โจ้เนี่ยมาช่วยให้ความรู้ในเรื่องจากประสบการณ์จริงเนี่ยเวลาที่เรามองตลาดเนี่ยขอให้มองตลาดที่เป็นตลาดโลกเนาะแล้วก็ค่อยๆถอยลงมาว่าแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์หรือว่าถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์เนี้ยโลกขาดอะไรไปนะฮะแล้วเราจะไปเติมเต็มในส่วนนี้ให้กับโลกใบนี้ได้ยังไงความตั้งใจที่จะสร้างแบรนด์ DNA ที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็การ pitching ในอนาคตเขาก็จะเห็นตัวตนของที่แท้จริงมากขึ้นในเวลาที่ไปพูดกับคนอื่นก็จะชัดเจนขึ้นว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อใคร